ขอต้อนรับเข้าสู่เมืองทองทีวีนะครับ ขณะนี้ผมพามาที่สนาม SCG Stadium อีกเพียงไม่กี่ชั่วโมงขุนพล SCG Muangthong United ของเราก็จะลงทำศึกกับทีม Army United แล้วล่ะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะมาเช็คความพร้อมความฟิตของทุกคนว่าอาการบาดเจ็บมีใคร พร้อมที่จะลงเล่น และมีใครที่ยังมีอาการบาดเจ็บรบกวน รวมไปถึงเรื่องของมาริโอยูรอฟสกี้ด้วยนะครับ ข่าวคราวที่ว่าเขาจะไปรับใช้ทีมชาติกับ 2 เกมสำคัญคือชลบุรีและบุรีรัมย์ที่นี่มีคำตอบครับ ในส่วนอาการบาดเจ็บของขุนพล SCG Muangthong United ของเรานะครับพี่โอณัฐพรพันฤทธิ์ตอนนี้นะฮะทางคณะแพทย์บอกว่าตัวเขาเองพร้อมที่จะลงสนามแล้วล่ะครับ ทีนี้เราไล่มาในส่วนของดัสกรทองเหลานะครับก่อนหน้านี้พักหายหน้าหายตาไป 2-3 สัปดาห์ เกมนี้คาดว่าถ้ามีชื่อและยอกก้าเลือกที่จะใช้งานพี่โก้พร้อมที่จะกลับมาลงเล่นอย่างแน่นอนครับและในส่วนของข่าวคราวของมาริโอยูรอฟสกี้นะฮะที่มีแฟนคลับของเรา ต่างตกอกตกใจว่าเราจะต้องเสียมาริโอยูรอฟสกี้ในเกมรับใช้ทีมชาติ 2 นัด กับเกมที่เราจะต้องเจอทีมชลบุรี FC และออกไปเยือนทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั้นตอนนี้นะครับอยู่ในระหว่างการปรึกษากันระหว่างยอกก้าและก็ทางสตาฟโค้ชนะฮะว่าเกมนี้สามารถที่จะปล่อยตัวมาริโอไปได้หรือไม่นะครับฉะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อข่าวลือนะฮะทางที่ดีก็รอคำยืนยันจากสโมสรไม่แน่2เกมนี้มาริโออาจจะอยู่กับเราเต็ม180 นาทีก็เป็นไปได้ครับ ยังไงก็เชิญชวนกองเชียร์สาวกกิเลนผยองของเราด้วยนะครับเกมนี้เตะเวลา 18 นาฬิกาตรงนะฮะเพราะว่าถ่ายทอดสดทางสทท 11 นะครับ ทีมอาร์มี่ยูไนเต็ดนะครับคุณผู้ชมผลงานดีมากๆเลยถ้าเกิดใครจำได้เขาเคยบุกไปเสมอทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ iMobile Stadium รวมไปถึงเอาชนะทีมชลบุรี FC ได้ในรังของเขานะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้4เกมหลังสุดเราไม่เคยชนะทีมอาร์มี่เลยเราต้องร่วมพลังกันครับมาให้เต็มความจุนะครับแล้วก็ส่งเสียงเชียร์ตลอด 90 นาทีเพื่อคว้า 3 คะแนนและรั้งอันดับจ่าฝูงต่อไปครับ